ค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการแจก skin กันเลยดีกว่านะคะคลิปนี้ก็อาจจะพูดเร็วหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะเสียเวลาคุณผู้ชมไงมีอยู่ห้ากติกาเลยด้วยกันนะคะกติกาแรกก็คือแพลเนี่ยจะปล่อยคำถามเป็นคำถามนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปหาคำตอบได้ที่ playlist เลยค่ะเดี๋ยวแพลเนี่ยจะเฉลยในคลิปนี้ด้วยนะคะคลิปนี้เราจะวัดกันที่ความเร็วแล้วก็ความถูกต้องมากที่สุดนะคะในการเม้นข้อที่สองนะคะคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะเพราะว่าแพลเนี่ยจะมี Easter egg ให้คุณผู้ชมเนี่ยพิมพ์เข้าไปในคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็จะต้องดูวิธีการเม้นด้วยว่าเม้นยังไงให้ถูกต้องนะคะถ้าตกพลาดไปตัวเดียวเนี่ยแพลคิดว่านะก็อาจจะเสียโอกาสนี้ไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะข้อที่สามแพลจะทำการคัดเลือกคนที่เร็วและถูกที่สุดนะคะเป็นสองคนแรกข้อที่สี่นะคะแพลเปลี่ยนจากรางวัล skin ม่วงสอง skin เนี่ยมาเป็น skin ม่วงหนึ่ง skin แล้วก็เครื่องประดับม่วงอีกหนึ่งชิ้นนะคะเพราะว่าบัตรเติมเกมเนี่ยมันแพงขึ้นเนาะข้อที่ห้านะคะหากคุณเนี่ยคอมเมนต์ลงไปในช่องความคิดเห็นแล้วเนี่ยคุณนะคะจะไม่สามารถแก้ไขได้เลยค่ะถ้าใครเนี่ยที่กดแก้ไขนะคะแบบโอ๊ยผิดนิดเดียวนะคะแล้วกดแก้ไขเนี่ยแพลจะตัดสิทธิ์เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบคอบก่อนที่จะกดส่งด้วยนะฟังกติกาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเข้าถึงเรื่องคำถามของเรากันเลยดีกว่านะคะแพลเนี่ยจะถามว่าประวัติตัวละครไอเดนตัวแรกที่แพลเล่าเนี่ยคือตัวอะไรค่ะอันนี้สามารถไปดูใน playlist ได้เลยนะให้เลื่อนๆไปนะคะในช่อง playlist ของแพลแล้วหาคำว่าประวัติดอกจัน PerfectClipZ ดอกจันอันนั้นเนี่ยจะเป็น playlist ที่มีคำตอบอยู่นะคะซึ่งตัวละครที่แพลเนี่ยเล่าเป็นตัวแรกอ่ะจะเป็นคลิปด้านบนสุดของ playlist เลยนะคะอ่าถ้ารู้คำตอบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเม้นที่ถูกต้องกันเลยดีกว่าค่ะถ้าพิมพ์ตกไปตัวเดียวเนี่ยเสียใจด้วยนะจ๊ะบรรทัดแรกนะคะให้พิมพ์ว่าตัวละครเว้นวรรคตัวละครนี้เพื่อนๆจะตอบบรรทัดที่สองเนี่ยให้พิมพ์ว่าชื่อเว้นวรรคแล้วก็ชื่อในเกมของตัวเองบรรทัดที่สามพิมพ์ว่า ไอ ดี เว้นวรรคแล้วก็ ไอ ดี เกมของตัวเองบรรทัดที่สี่พิมพ์ว่า skin เว้นวรรคแล้วก็ skin ที่ตัวเองอยากได้ skin ม่วงนะจ๊ะบรรทัดที่ห้านะคะพิมพ์ว่าเครื่องประดับเว้นวรรคเครื่องประดับที่อยากได้ซึ่งเป็นเครื่องประดับม่วงเท่านั้นเด้อส่วนบรรทัดสุดท้ายจะเป็น Easter egg ที่คุณผู้ชมต้องพิมพ์แล้วก็พยายามจะให้พิมพ์คำว่าอารมณ์เจาะแล้วก็มีเครื่องหมายสเจรีหรือว่าเครื่องหมายตกใจอะไรล่ะค่ะหนึ่งตัวถ้าพลาดตัวไหนแม้แต่ตัวเดียวนะคะก็เสียใจด้วยนะคะแล้วก็ห้ามกดแก้ไขด้วยนะคะเนี่ยที่แบบส่งไปปุ๊บนะคะเอ้ามันผิดตัวนึงนี่ว่ากดแก้ไขอันนี้คือไม่ได้นะคะแพลจะเห็นนะว่าคอมเมนต์นี้แก้ไขแล้วอะไรแบบเนี้ยคืออันนั้นก็จะตัดสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นรอบคอบก่อนที่จะกดส่งด้วยนะโอเคมีประมาณนี้นะคะถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพลด้วยนะคะถ้าอยากให้มาแจกอีกเนี่ยแพลนะคะจะมาแจกอีกทีตอนหมื่น sub แล้วก็กระโดดเวทีห้าหมื่น sub นะคะคุณผู้ชมถ้าใครเนี่ยที่อยากจะให้แพลแจกบ่อยๆก็ชวนเพื่อนมาติดตามแพลเยอะๆด้วยนะคะไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย